สวนพันพันเมื่อเราเริ่มต้นครั้งแรกเป็น พื้นที่ที่เป็นหินลูกรังเป็นส่วนมาก บางส่วนก็เป็นทราย แต่เป็นพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้มีหญ้าไม่กี่ชนิดขึ้น แต่ไม่กี่ปีต่อมาเราก็สามารถที่จะทำให้ดินที่ปลูกอะไรไม่ได้มาก่อน เป็นพื้นที่ที่เขียวชอุ่มขึ้นมา มีต้นไม้มีผักมีหญ้า มี อะไรมากมายกว่าที่ผ่านมาที่สำคัญคือ มีสัตว์ มากมาย เข้ามาอยู่ในสวนนั้น สิ่งที่เราเห็นมากที่สุดก็คือมดดำเป็น ประชากรที่เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วในสวน มดดำมาช่วยเราในการพรวนดินเขาขยันขันแข็งในการขุดรูแทรกซ้อนไปทุกที่นำออกซิเจนนำอากาศเข้าไป ทำให้ดินร่วนซุยมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องการสิ่งตอบแทน ฉะนั้นทุกครั้งที่เราหว่านเมล็ดผัก ปลูกถั่วปลูกงา เขาก็จะมาขนไปโดยไม่บอกไม่กล่าวแม้แต่คำเดียว บางครั้ง ถั่วลิสง1 กิโลที่ปลูกลงไปแทบจะไม่เหลือเลย เวลาเราจะปลูกผักที่จะต้องหว่านเม็ดเราต้องเบี่ยงเบนความสนใจ เขาออกไปโดยการเอาข้าวสารเก่าๆหรือเมล็ดเก่าๆ ไปหว่านรอบๆสวนเพื่อให้เขาไปกินที่นั่นสัก 2-3 วันจนกว่าเม็ด ที่เราหว่าน อุ้มดูดน้ำเข้าไปเต็มที่แล้วก็เตรียมงอกขึ้นมาเราถึงได้ปล่อยไปจากนั้นเขาก็จะไม่มารบกวนเราอีก เมื่อเราสังเกตเห็นยอดของมะเขือเหี่ยวอ่อนลงแบบนี้ เราก็จะรู้ว่า มันมีหนอนชนิดหนึ่งมาเจาะรูไชกิน ในลำต้น ถ้าเราแกะออกก็จะเห็นตัวมันเล็กๆแบบนี้ หนอนตัวนี้มันจะกินยอด แล้วก็ทำให้ มะเขือเราแตกยอดมากขึ้น แต่มันก็จะกินมากขึ้นซึ่งทำให้มะเขือ ไม่ทันได้เป็นลูก ฉะนั้นเราก็เลยต้องแกะแล้วก็บีบออกเพื่อจัดการมันเพื่อช่วยเหลือมะเขือไม่งั้นเราก็จะไม่ได้กินมะเขือ เมื่อสวนมีพืชพันธุ์มากขึ้นก็จะมีหนอน มี บุ้งมากมายเข้ามาเติบโตในสวน นี่คือมันมาขอกินใบกล้วยของเรา เราก็ต้องปล่อยให้มันกินบ้างเพราะสัตว์เหล่านี้มันกินเท่าที่มันอิ่มมันไม่สะสมเหมือนมนุษย์ ฉะนั้นมันกินอิ่มมันก็พอก็ปล่อยให้มันกิน นี่ก็เป็นหนอนกินกล้วย บางครั้งหนอนเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์มากทีเดียว เพราะมันช่วยในการผสมเกสรให้เรา หนอนบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันดูแปลก เราไม่รู้ว่ามันกินอะไรด้วย เราก็ปล่อยให้มันอยู่ร่วมกับเรา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกสวยงาม และก็ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าโลกนี้มีอะไรมากมาย บางตัวก็ดูเหมือนปีศาจ เหมือนสัตว์ประหลาดแบบนี้ หนอนตัวนี้ก็จะกินใบมะเขือ เราจะปล่อยให้มันกินตลอดไม่ได้ เพราะมันกินหมดเลย หมดทั้งต้น ดังนั้นบางครั้งเราก็แบ่งให้มันกินบ้าง แต่พอมันโตขึ้น เราก็เอามันไปแบ่งให้กับไก่บ้าง ซึ่งไก่ก็ชอบเหมือนกัน อันนี้ก็เก็บไปให้ไก่ ถ้าเราเข้าสวนเป็นประจำบางวันเราจะเห็นไข่เล็กๆเป็นแผ่นติดอยู่ใต้ใบมะเขือแบบนี้ วันต่อมามันก็จะฟักเป็นตัว แล้วก็ดึงใบมะเขือเข้าหากัน แล้วก็ชักใยติดใบมะเขือแน่นม้วนเป็นห่อ ถ้าเราเปิดดูเราก็จะเห็นตัวหนอนเล็กๆเต็มไปหมดเลย นี่คือหนอนกินใบที่กินเยอะและก็กินเร็ว ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะกินยอดมะเขือเราทั้งหมดเลย ดังนั้นถ้าเราเริ่มเห็นเราก็จะเริ่มดึงออก ดึงเอาส่วนที่มันห่อนี้ออกทั้งหมด และก็เอาไปให้ไก่ ยิ่งตอนเรามีไก่เล็กๆเนี่ย เอาไปคลี่ออกให้ไก่มันจะมีความสุขมาก
ข้างบ้าน
เรามีหนอนมาอยู่กับพวกเราหลายสิบชนิดมากทีเดียว บางตัวก็มีลวดลายที่สวยงามแปลกตา น่าเล่น น่ารัก น่าจับ อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันกินผักอะไรเราบ้าง แต่เราไม่เห็นความเสียหายก็ปล่อยให้มันกิน บางตัวก็เล็กมาก อย่างเงี้ย มันกินนิดหน่อยเราก็ปล่อยให้มันกิน เพราะมันก็หิวแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดี บางตัวก็เหมาะสำหรับให้เด็กเล่น ให้เด็กได้เรียนรู้พฤติกรรมของหนอนต่างๆ อย่างหนอนตัวเนี้ยสีมันจะเปลี่ยนไปตามสีของดอกไม้ที่มันอยู่ เด็กๆก็จะได้เล่นกับมัน สังเกตการเปลี่ยนแปลงของมัน นี่คือวิชาวิทยาศาสตร์ที่เด็กๆโฮมสกูลเล่นกับมัน นี่คือโรงเรียนที่เด็กมีความสุขที่สุด การได้อยู่กับธรรมชาติ ได้เข้าใจธรรมชาติ คือหัวใจของการเรียนรู้ ไม่น่าเชื่อว่าชั่วเวลาไม่กี่ปี จากพื้นที่ที่มีหญ้าเกิดขึ้นไม่กี่ชนิด แต่วันนี้มันมีหนอนเป็นสิบสิบชนิด มาอยู่ร่วมในครัวเรือนเดียวกันกับเรา นี่คือไข่ หนอนที่ชอบกินใบต้นหมี่ เป็นไข่ที่แปลก และก็ เวลาฟักเป็นตัวมันก็มีความหลากหลาย ฉะนั้นเรามีหนอน มากมาย หลายคนก็บอกว่ามันคือศัตรูพืช แต่จริงๆแล้วมันมาพึ่งพาอาศัย พืชที่เราปลูก และก็มาช่วยพืชด้วย เมื่อมันเป็นผีเสื้อขึ้นมา มันก็ช่วยผสมเกสรให้พืช ถ้าไม่มีหนอนไม่มีผีเสื้อ พืชก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน เมื่อประชากรหนอนเพิ่มขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือแตน หมาร่า และก็สัตว์ต่างๆที่ชอบกินหนอนก็เข้ามาอยู่ มากมาย นี่คือ หมาร่าที่มาทำรัง ใน ที่ของเรา มันจะเอาดินมาสร้างเป็นบ้าน มันคือนักก่อสร้างบ้านดินที่ยิ่งใหญ่ มันชอบเอาดินมาแปะทำรังอยู่ในตามผนังบ้าน หรือที่ไหนที่ไม่โดนฝนนั่นเอง และในรังที่สวยงามของมันเนี่ย มันก็จะ แบ่งออกเป็นห้องๆ ถ้าเราเปิดดู เราก็จะพบว่าในหนึ่งรังนี้มีหลายห้องมาก ในหนึ่งห้องมันจะไข่ไว้หนึ่งไข่ในนั้น และ เมื่อไข่เสร็จแล้ว มันจะไปหาหนอน มาใส่ในห้องเหล่านี้ให้เต็ม จากนั้น หนอนสดๆที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ จะกลายเป็นอาหารของลูกมันที่ฟักตัวขึ้นมา เมื่อลูกมันกินหนอนหมดแล้ว มันก็จะเข้าฝัก กลายเป็นดักแด้ แล้วก็เป็นตัวหมาร่าแบบนี้ นั่นเอง นี่คือลักษณะของหนอนเป็นๆที่มันเอาไปใส่ไว้ ในรู หนอนเหล่านี้ก็จะมีชีวิตอยู่จนกระทั่งลูกมันมากิน หนอนจึงไม่ตาย มัน ช่วยในการเก็บหนอนออกจากสวนของเราได้ดีมาก เราจึงควรเก็บมันไว้ ตัวต่อก็เริ่มเข้ามาอยู่ในสวนของเรา เมื่อเราไม่รบกวนมัน สวนเรากลายเป็นสวรรค์สำหรับแมลงต่างๆมากมาย มีอาหารให้มันกิน มีที่อยู่ที่สงบสันติให้มัน มันก็เลย เข้ามาช่วยกินหนอนกินแมลงในที่ของเรามากมาย นอกจากนั้นเราก็จะมีผึ้ง ผึ้งหลวง ผึ้งมิ้ม ผึ้งป่ามากมาย เข้ามาอยู่ในที่ของเรามากขึ้นมากขึ้น การที่มีผึ้งเข้ามาอยู่ ก็จะช่วยในการผสมเกสรได้มากขึ้น
หัวเหลืองเอาไว้กิน
ตัวเล็กๆนี้คือผึ้งมิ้ม ผึ้งมิ้มทำรังเล็กๆตาม พุ่มไม้ตาม ต้นสาบเสือ ตัวนี้ก็จะต่อยเจ็บนิดหน่อย ไม่เจ็บเหมือนผึ้งใหญ่
มันจะเป็นหน้า
อันนี้ก็จะเป็น ชันลง
มาช่วงไหน
หรือผึ้งชนิดหนึ่งที่ต่อยไม่เป็น แต่เหนียวและทำให้เรารำคาญ มัน จะมารวมกันกินเกสรกินน้ำหวานจากดอกไม้ของเรา ซึ่ง มันจะช่วย ผสมเกสรในขณะที่มันกินด้วย นี่คือความสุขของชีวิตเล็กๆที่เกิดจากสวนที่เราทำ นอกนั้นเราก็ยังมีตั๊กแตนอีกเป็น10 กว่าสายพันธุ์ที่เราเจอที่นี่ ตั๊กแตนมีหลากสี หลายขนาด หลายรูปแบบ มันมาช่วยกินหญ้า แต่บางครั้งมันก็กินผักของเราด้วย การให้มันกินบ้างก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็ไม่ควรจะหวงเกินไป ในกลางคืนก็จะมี จิ้งหรีด จิ้งหรีดมากมาย มันก็จะร้องเพลงสนั่นหวั่นไหวทั้งคืน จนเราคุยกันไม่รู้เรื่อง จิ้งหรีดเหล่านี้ มันชอบกินหญ้า แต่บางครั้งมันก็กินต้นผักที่เราปลูกเช่นกัน จิ้งหรีด มันเป็นอาหารที่อร่อยมากของเราด้วย ฉะนั้นเราก็เอามาทอด ก็ช่วยลดประชากรจิ้งหรีดลงได้ ในขณะเดียวกันจิ้งหรีดก็ช่วยขุดดิน ช่วยพรวนดินให้เราด้วย เราพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้นี่เอง ในขณะที่จิ้งหรีดกำลังจัดคอนเสิร์ตกันสนั่นหวั่นไหว ก็จะมีพวกหอยทาก มีปาร์ตี้กันขนาดใหญ่ ใน ตอนเย็นของทุกๆคืน หอยทากเหล่านี้ มันจะออกมาตอนเย็นเพื่อมากิน พืชพันธุ์ที่เราปลูก แต่สิ่งที่มันชอบที่สุดคือกระดาษ และก็ ใบมะละกอแห้งที่เราเอาไปจุ่มน้ำให้เปื่อย เราก็เอามาวางวางวางไว้รอบๆสวน เพื่อให้มันมากินสิ่งที่มันชอบที่สุด และเราก็เก็บมันไปทิ้งที่อื่น ถ้าเรากลัวว่ามันจะกินผักของเรามากเกินไป เมื่อมีแมลงมากมายสิ่งที่ตามมาคือเขียด เขียดตัวเนี้ยชอบหากินกลางคืน และก็อึ่งอ่าง อึ่งอ่างเนี่ยจะออกหากินในหน้าฝนเป็นหลัก เวลาฝนแรก ตกลงมาแล้วน้ำขัง มันก็จะออกมาผสมพันธุ์กันอย่าง มีชีวิตชีวา มันจะสร้างเซ็กหมู่ขึ้นมา แล้วก็ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไกลเป็นกิโลกิโลเลยทีเดียว เรามีกบเขียดอึ่งอ่างมากกว่า 5 สายพันธุ์ที่เราเจอในพื้นที่ของเรา สัตว์เหล่านี้มันมาช่วยกินแมลง ช่วยควบคุมแมลงในที่ของเราได้ดีมากอย่างไม่น่าเชื่อ รวมทั้งคางคกก็มาด้วยเช่นกัน สัตว์ที่เล็กที่สุดที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็คือเพลี้ย มันก็จะมากินผักกินพืชของเรา บางครั้งถ้าเราเห็นว่ามันมากเกินไป มันทำให้ผักของเราสูญเสียเยอะ เราก็ใช้สมุนไพรหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพริกเผ็ดๆฉีดพ่น ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มผสมกับเหล้าฉีดพ่น หรือไม่ก็ใช้ น้ำยาล้างจานที่เราทำเองฉีดพ่นก็ได้ แต่ถ้ามันไม่มากเกินไป เราก็ไม่ต้องฆ่ามัน เพราะเราต้องแบ่งมันไว้ให้เลดี้บัก หรือแมลงเต่าทองได้กินบ้าง แมลงเต่าทองจะชอบเพลี้ยอย่างมาก ฉะนั้นมันก็จะมาช่วยกินช่วยควบคุมให้เรา เมื่อมีสัตว์แมลงต่างๆมากขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คืองู งูหลากหลายชนิดก็จะเข้ามา แต่งูเป็นสิ่งที่คนกลัว แต่ในความเป็นจริงแล้วงูนี่กลัวคนมากกว่าคนกลัวงู ฉะนั้น งูมันก็จะรีบหนี มันไม่ยอมให้เราถ่ายรูปง่ายๆ มันขี้อายมาก บุญไม่ถึงก็จะไม่เห็นงูในที่ของเราเอง เมื่อผมบอกว่านี่คือสวนของผม แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นสวนของชีวิตอีกมากมายมหาศาล ที่เราเป็นเจ้าของร่วมกัน เราอยู่ร่วมกัน เมื่อเราบอกว่า ผมเป็นคนปลูกผัก เหล่านี้ แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ปลูกคนเดียว มันยังมีไส้เดือน มีหนอน มีแมลง มีจิ้งหรีด มีอะไรมาช่วยขุดดินพรวนดิน มีจุลินทรีย์ช่วยย่อยอาหาร มีแมลงต่างๆมาช่วยควบคุมแมลงให้เรา ฉะนั้นผมคนเดียวทำสวนไม่ได้ นี่คือเพื่อนๆ นี่คือชุมชนของเราที่เราอยู่ร่วมกัน ฉะนั้น โลกใบนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียว เราไม่ได้ทำงานคนเดียว เราอยู่ร่วมกับคนอื่นเสมอ เราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเลย